สวัสดีครับกลับมาเรียนรู้วิธีการเขียนโปรแกรมภาษา R ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึงเทคนิคการผ่านค่าเข้าไปให้กับ argument ในฟังก์ชัน รวมถึงวิธีการใช้ named argument รวมถึงตัว argument ที่มีค่า default นะครับอลองมาดูตัวอย่างง่ายๆดีกว่านะครับ เริ่มต้นมาผมก็มาสร้างตัว R script ขึ้นมานะครับ สมมุติว่าผมเขียนฟังก์ชันตัวหนึ่งชื่อว่า roll แล้วก็ dice แล้วกันนะครับ ทอยลูกเต๋าเนี่ยนะฮะผมก็บอกอันนี้เป็นฟังก์ชัน อย่างเช่นฟังก์ชันแบบไม่ต้องผ่านค่าอะไรเข้าไปเลยนะครับ ผมบอกว่า roll dice เนี่ยก็คือให้ส่งค่า sample นะครับ ตัวเลขตั้งแต่หนึ่งถึงหกเราผ่านค่าเลขหนึ่งคือจำนวนครั้งนะครับ ดูนะฮะ พอฟังก์ชันเขียนแบบนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผม sourcing ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ เครื่องก็จะรันสามบรรทัดนี้เห็นไหมครับ เราจะเห็นฟังก์ชันตัวนี้นะครับ roll dice ขึ้นมานะครับ ผมก็สามารถเรียกได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นการสุ่มตัวเลขที่มีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงหกออกมาหนึ่งตัวนั่นเองนะฮะ อ่าคราวนี้ถ้าเรามาดูต่อนะครับ หากผมต้องการเขียนฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมก็บอกว่าอ่า roll dice เบอร์สองแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน แต่คราวนี้ผมให้ผ่านค่า n เข้ามาได้ว่าจะเหมือนกับทอยลูกเต๋ากี่ครั้งนะครับ แล้วถัดมาผมก็บอกว่า sample นะครับ ลูกเต๋าก็หนึ่งถึงหกแล้วก็ตัว n นะครับ ผมก็ผ่านค่าแบบนี้เข้าไปได้นะฮะอ่าแล้วผมก็รันบรรทัดพวกนี้ พอรันเสร็จผมก็มาเรียกตัว roll ตัว dice เบอร์สองเนี่ย สมมุติผมต้องการทอยสามครั้งนะครับ ก็ใส่แบบนี้เข้าไป เห็นไหมครับ เครื่องก็จะ return ค่าออกมาสามตัวนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูตัวโปรแกรม R นิดหนึ่งนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผม help ตัวฟังก์ชัน sample ขึ้นมาก่อนละกันนะครับ จะได้เห็นความหมาย ดูนะครับฟังก์ชัน sample เนี่ยสามารถผ่านค่าพารามิเตอร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวหลักๆนะครับ คือตอนที่เราผ่านพารามิเตอร์นะครับ คือถ้าเราไม่ระบุอะไรเครื่องจะเรียงตามลำดับนะครับ อย่างเช่นหนึ่งถึงหก ตัวนี้นะครับ จะหมายถึงพารามิเตอร์ตัวแรกคือ x นะครับ ที่เป็นเวกเตอร์เนี่ย แล้วตัว n จะหมายถึงตัว size แบบนี้นะครับ คราวนี้หากผมต้องการเขียนตรงนี้นะครับ ให้ชัดๆ ผมสามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับ sample ว่า x เท่ากับหนึ่งถึงหก แล้วก็เขียนว่า size เท่ากับ n แบบนี้ก็ได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์บรรทัดนี้ออกไปนะครับ แล้วเดี๋ยวสั่งรันบรรทัดนี้ สร้างฟังก์ชัน roll dice สอง ขึ้นมาใหม่ แล้วตรงนี้ก็เนี่ย roll dice สอง ตรงนี้ อ่ะคราวนี้นะครับสังเกตดูนะครับนิดหนึ่งตัว R นะครับ roll dice สองเนี่ยเผอิญผมลืมผ่านค่า n เข้าไปนะครับ ซึ่งพอไม่ได้ผ่านค่า n เข้าไปนะครับ ตัวไซส์ตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน เครื่องก็จะกลายเป็น sample หนึ่งถึงหก ก็คือตัวนี้เนี่ยเหมือนกับการ shuffle นะครับ ได้ค่าออกมา แต่ถ้าผมเขียนแบบนี้นะครับ ใส่เลข สี่ เข้าไปนะครับ roll dice นะครับ ก็คือ n เท่ากับ สี่ เนี่ยก็คือให้สุ่ม สี่ ครั้งนะครับ โดยที่ตัวนี้นะครับ มาดูตรงนี้ replace เท่ากับ false ก็คือหมายความว่าห้ามสุ่มตัวเลขที่ซ้ำกันออกมานั่นเองนะครับ อย่างเช่นหนึ่งถึงหกอันนี้ดูนะครับ ได้ ห้า สอง สี่ สาม ถ้าผมลองอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่ง ห้า สาม สี่ คือพูดง่ายๆตัวเลข สี่ ตัวพวกนี้นะครับ จะไม่ซ้ำกันเลย นั่นคือความหมายนะฮะ หรือว่าผมจะผ่านค่าแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่น roll dice เนี่ยสอง แล้วผมพิมพ์ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับว่า n เท่ากับ สาม แบบนี้นะครับ แบบนี้เราจะเรียกเป็นการใช้ประเภทแบบ named argument นะครับ คือการผ่านค่าโดยระบุชื่อของตัว argument เข้าไปเลย อย่างเช่นในที่นี้ argument คือ n แบบนี้นะฮะผมก็เรียกแบบนี้ได้นะฮะ หรือว่าผมจะเขียนเอาอีกสักอัน สอง อันละกันนะครับ ตรงนี้ copy มาแล้วก็ roll dice เป็นเบอร์สามเนี่ย แล้วผมบอกว่าถ้าไม่ระบุค่าอะไรมานะครับ ให้ค่า n มีค่าเท่ากับหนึ่งนะ ลองดูนะครับ ผมทำแบบนี้เนี่ย สั่งรันตัวนี้ไป แล้วผมก็มา roll dice นะครับ เบอร์สามเนี่ย อันนี้ผมไม่ผ่านค่าอะไรเข้าไปนะครับ กด enter ดูนะครับ พอไม่ผ่านค่าอะไรเข้าไป อันนี้เนี่ย จะถือว่าค่า n มีค่าเป็น หนึ่ง ลองเทียบกับ roll dice เบอร์สองดูนะครับ ถ้าผมไม่ผ่านค่า n เข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับ ค่า n มันกลายเป็นว่าเครื่องจะไม่ใช้ตัวไซส์เท่ากับอันนี้ เครื่องก็คือเป็นการ random โดยที่เอาสมาชิกทุกทุกตัวออกมาเลยนะครับ เพียงแค่มีการสลับตำแหน่งตามลำดับของ sequence ที่เครื่องทำข้างในนะฮะงั้นตัวแบบนี้นะครับ named argument โดยที่พวก argument พวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะสร้างได้เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสักตัวอย่างนะครับ roll dice เบอร์สี่ละกัน ผมสามารถบอกว่า n เท่ากับ หนึ่ง แล้วคราวนี้นะครับ ผมบอกว่า replace นะครับ เท่ากับ true แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือชื่อฟังก์ชันนะครับ อันนี้มี argument สองตัว ผมใส่เข้าไปแบบนี้ และดูนะครับ ตรงนี้ผมก็บอกว่า replace เท่ากับ replace นะฮะ แบบนี้ คืออย่าลืมนะครับ replace ตัวนี้นะครับ หมายถึงตัวนี้นะฮะ ส่วน replace ตัวนี้นะครับ จะหมายถึงชื่อ argument ของตัว sample function นะฮะ งั้นอันนี้ผมก็เขียนแบบนี้ได้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวรันตรงนี้ก่อนนะครับ รันตัวนี้ อ่า แล้วคราวนี้เรามาดูวิธีใช้นะครับ ถ้าผมบอกว่าตัว roll dice เฉยๆนะครับ Roll dice สี่นะครับ ไม่ผ่านพารามิเตอร์อะไรเข้าไปเลย เพราะว่าในที่นี้นะครับ ถ้าไม่ผ่านค่า n ค่า n ถือว่ามีค่าเป็น หนึ่ง ถ้าไม่ผ่านตัว replace replace ถือว่าเป็น true ผมก็ทำแบบนี้ได้นะอันนี้มากด enter เลยนะครับ ได้หนึ่งอ่าเดี๋ยวรันต่อได้สี่เออพูดง่ายๆก็คือการทอยลูกเต๋าหนึ่งครั้งนั่นเอง แต่ถ้าผมผ่านค่าพารามิเตอร์เข้าไปนะครับ อย่างเช่นถ้าผมพิมพ์แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเลข สาม จะหมายถึงตัว argument ตัว n นะครับ ก็คือให้ n เป็น สาม แล้วก็ replace เป็น true นะเห็นไหมครับ replace เป็น true เนี่ยจะมีเหตุการณ์แบบเลข ห้า เกิดขึ้น สอง ครั้งอย่างนี้ได้นะครับ หรือว่าผมจะเขียนแบบนี้นะครับ ผมบอกว่าตัวนี้ เท่ากับ false แบบนี้ แบบนี้ความหมายก็คือ n เป็น หนึ่ง แล้วก็ replace เป็น false นะครับ คือถ้าเราใช้ name argument นะครับ เราสามารถที่จะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือให้ผ่านค่า replace ก่อนแล้วค่อยผ่านค่า n ก็ได้นะครับ อย่างเช่น replace เท่ากับ false n เท่ากับ สาม เราสามารถเขียนแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ ในภาษา R กด enter นะครับ ไม่ให้ replace แล้วก็ทำสามครั้งนะฮะเอาละครับสำหรับตัวอย่างวิธีการสร้างฟังก์ชันแบบที่ให้มีตัว default value ให้กับตัว argument รวมถึงเทคนิคการใช้ named argument ต่อเรียกใช้ฟังก์ชันในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ